สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ การดูแลรักษารถยังไงไม่ให้เข้าร้านช่างบ่อยๆนะฮะ วันนี้คือเอารถมาเป็นตัวอย่างฮะ ไม่ใช่ว่า <laughs> จะเอารถว่าผมจะสวยนะ ผมก็ไม่ยังไม่ได้ล้างล้างนะคันนี้ ผมเอารถมาเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ ในการประกอบราย รายการ <laughs> คือรถเนี่ยฮะ จะดูแลยังไงให้มันไม่ต้องเข้าร้านช่างบ่อยๆนะฮะ คือเวลามีคนมีรถเนี่ยบางทีก็ไม่รู้จักรักษารถนะฮะ คือว่าขี่อย่างเดียว น้ำมันเครื่องไม่ถ่าย น้ำมันเฟืองท้ายไม่ถ่ายนะฮะ ก็พังอย่างเดียวฮะ เราก็เข้าร้านช่างบ่อยๆ เข้าออกบ่อยๆนะฮะ เสียเงินเป็นว่าเล่นเลยทีเดียว ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะ ใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไร ใครไม่รู้ก็ไม่เป็นไรฮะ อ่า ผมก็จะแนะนำคนที่ยังไม่รู้นะฮะ คนที่มีมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆนะฮะ เพราะเดี๋ยวนี้ก็คนยังไม่รู้ก็มีเยอะเหมือนกันนะฮะ ตรงนี้อากาศดีนะฮะ นู่นไบกี้น้อยไปเก็บกระถินกินอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปดูก่อน เดี๋ยวค่อยมาแนะนำอะไร แนะนำว่าจะมีอะไรบ้างที่จะต้องดูแลรักษารถนะ วันนี้ก็ ช่วงโควิดก็ไม่ได้ไปไหนนะ ก็อยู่บ้านทำคลิปอยู่แถวบ้านแล้วกัน ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวเลย นะครับ นี่เก็บกระถินนะ กระถินอะไรเนี่ย ฮะ
ลูกกระถิน
เอาไปทำอะไร
กินส้มตำ
อ๋อ กระถินอ่อนๆนะ กินส้มตำ ไอ้นี่ต้นอะไรวะ
นะ
นี่ต้นอะไร
กระเฉด
ต้นกระเฉด อากาศดีมากเลยนะฮะ แถวนี้ฮะ
และ
โอเคนะฮะ เรากลับมาเข้าเรื่องกันต่อเลยนะครับ คือว่ารถเนี่ย น้ำมันเครื่องก็ ก็คนก็มีความรู้อยู่แล้วนะ เขาบางทีก็ถ่ายตรงเวลาอยู่แล้ว คนที่ไม่รู้ดีกว่า ผมเล่าให้กับคนที่ไม่รู้ดีกว่านะ คือน้ำมันเครื่องเนี่ยถ่ายทุกๆ สองพัน โลนะฮะ อย่าให้ขาดนะฮะ หัวใจหลักถ้าน้ำมันเครื่องขาดลูกสูบแหวนกั้นวาล์วพังหมดเลยฮะทั้งชุดนะฮะ ทำหลายพันเลยนะฮะ <laughs> ทำกลับมาบางทีก็ไม่เหมือนเดิมนะฮะ เพราะว่า ดูแลถ่ายน้ำมันเครื่องบ่อยๆดีกว่าทุกๆ สองพัน โลนะฮะ แล้วก็ น้ำในหม้อน้ำก็ดูแลทุกๆหนึ่งปีก็ดีนะฮะ <laughs> พยายามตรวจทุกๆหนึ่งปีนะฮะ หนึ่งปีอย่าให้อย่าให้หม้อน้ำมันแห้งนะฮะ น้ำเขียวก็หมั่นถ่ายใส่นะฮะ อย่าใส่น้ำเปล่านะฮะ เพราะว่าใส่น้ำเปล่าเนี่ยมันจะทำให้รถหม้อน้ำมันมีสนิมได้นะฮะ มันมีสนิมได้นะฮะ คือ รถเนี่ยมันต้องรักษานะฮะ แล้วก็ อะไรอะ ช่วงเบรกก็เหมือนกันฮะ เบรกก็ก็หมดแล้วก็ควรเปลี่ยนฮะ เพราะมันอันตรายถึงชีวิตได้นะฮะ เบรกมันไม่กี่บาทนะ แต่ชีวิตคน <laughs> มันมีค่านะฮะ เรื่องเบรกก็สำคัญนะฮะ เวลาดูรถเนี่ยฮะ ซื้อรถเนี่ยบางคนส่วนมากก็ชอบเรือนไมล์นะไมล์น้อยก็ชอบนะไมล์ไมล์เยอะไม่ชอบนะฮะ ผมบอกไว้เลยว่าเรือนไมล์ไม่สำคัญเท่ากับสภาพรถนะฮะเพราะว่าไมล์เนี่ยมันปรับกันได้นะ จากแสนโลปรับให้เหลือหนึ่งหมื่นโลก็ได้นะฮะ อ่าแต่ไมล์แท้เนี่ย มันมันดูยังไงถึงจะเป็นไมล์แท้ไมล์ไมล์แท้อะสมมติห้าหมื่นโลสภาพใหม่เลยเนี่ยอะ คือไมล์แท้นะฮะเพราะเขาไม่ได้ปรับคือไมล์แท้รถสภาพใหม่เลย แต่ไมล์หมื่นกว่าโลเนี่ยสภาพสนิมสนิมเต็มเลยเงี้ยเครื่องดังอย่างเงี้ยฮะ ผมว่าไม่ใช่ฮะเขาปรับมาแล้วนะฮะดูรถเวลาซื้อรถก็เหมือนกันให้ดูที่สภาพรถดีกว่าอย่าไปดูที่ไมล์ครับเพราะไมล์มันปรับกันได้นะฮะ เคยไหมเวลาแสนโลปรับลงมาหรือหมื่นโลอันนี้น่ากลัวกว่านะฮะ ไมล์เยอะจริงแต่รถใหม่อ่ะอย่างนั้นน่าเชื่อถือฮะเป็นรถที่ไม่ย้อมแมวนะฮะ ก็ ถ้าไมล์น้อยอ่ะมันต้องใหม่ด้วยนะคือไมล์น้อยรถต้องใหม่ด้วยนะหมื่นโลรถก็ต้องใหม่นะฮะใหม่นะไม่มีสนิมนะฮะ ไม่ใช่ว่าหมื่นโลแล้วอย่างเก่ามีสนิมอย่างนั้นไม่ใช่เรียกว่าไมล์เทียมนะฮะ เวลาซื้อรถก็เหมือนกันแนะนำคนที่ซื้อรถนะฮะ เรื่องของรถอาการสะดุดนะฮะ มอเตอร์ไซค์ที่มีอาการสะดุดนะครับ มีได้หลายสาเหตุนะฮะผมจะบอกว่า รถสะดุดนี่หนึ่งเลยฮะ ไล่จากอาการสะดุดเลยฮะถ้ารถสะดุดขี่แล้วมันสะดุดสะดุดสะดุดอ่าไล่จากอาการสะดุดเลยครับ หนึ่งหัวเทียนนะฮะเช็คดูว่ามันดำไหมเออหัวเทียนสายหัวเทียนหลวมไหม เออ ไฟแบตเตอรี่หลวมไหม อ่าขั้วแบตเตอรี่หลวมไหมอ่าแล้วก็ฟันไหลออกท่อไหมสีขาวออกท่อไหมถ้ารถสี่จังหวะฟันขาวออกท่อแปลว่าเครื่องหลวมนะฮะให้ได้ผ่าเครื่อง แต่ถ้าฟันไม่ขาวไม่ออกท่อแต่รถสะดุดอยู่นะฮะลองไล่พวกสายไฟดูฮะหรือไม่ก็หัวเทียนดูนะฮะ หรือไม่ก็ระบบหัวฉีดนะฮะไล่ไปเรื่อยๆนะฮะน้ำมันลงไหมอะไรเงี้ยประมาณนี้คร่าวๆนะฮะ ก็ผมก็แนะนำนะฮะแนะนำประมาณนี้นะฮะ ส่วนเรื่องยางก็สำคัญฮะยางอย่าปล่อยให้โล้นฮะถ้ายางโล้นเนี่ย มันมันจะมีส่วนในการขับขี่รถเนี่ยมันจะทำให้ลื่นได้นะฮะเพราะว่าอย่าประหยัดตังค์เพราะยางดีกว่านะฮะ
หนูเปลี่ยนมาแล้ว
เอาชีวิตเราไว้ดีกว่านะฮะ บางทีบอกเอ้ยยางโล้นไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เปลี่ยน <laughs> ขี่ไปก่อน พอไปเจอถนนลื่นนิดเดียวคุณคุณล้มเลยนะฮะเบรกนิดเดียวก็ล้มเลยฮะกิ้งเลยนะฮะ อันตรายถึงชีวิตนะเรื่องยางสำคัญเลยฮะ
วิ่งมาแล้วสอง
ใช่นี่เคยผมก็เคยกิ้งมาแล้วเพราะยางเนี่ย <laughs> เราเลยมีประสบการณ์มาเล่าให้ฟังฮะ จากไบกี้น้อยเลยฮะกิ้ง
สองรอบ
กิ้งกี่รอบ
สอง
สองรอบนานเห็นไหมกิ้งเพราะยางนี่ <laughs> ดูดิรอยกิ้งยังอยู่หลักฐานมีนะผมไม่ได้พูดโม้นะนี่นี่นี่ อันนี้นี่ผมเอาสีมาแต้มไว้นะ <laughs> นี่กิ้งถลอกเลยนะ
นี่ไง
อืมก็เลยเนี่ยดูดิแผลเก่ายังอยู่เลยนี่นี่ นี่เห็นไหม นี่
อืม
อ่านี่กิ้งมาแล้วฮะก็เลยก็เลยไปบอกทุกคนว่าผมก็ประสบการณ์จริงนะฮะเพราะว่ายางรถนิดเดียวให้เปลี่ยนนะฮะไม่งั้นตายถึงชีวิตได้นะกับเงินไม่กี่ร้อยกับชีวิตคนนะฮะ
เยอะ
ก็อย่างที่บอกนะฮะ
ใช้แล้วห้าร้อยเอ็ด
ใช่
มันแล้วแต่ยี่ห้อปะ
ฮะ
แล้วแต่ยี่ห้อ
อย่างแล้วแต่ยี่ห้อดีก็แพงหน่อยฮะแต่ผาพยายามอย่าให้ดอกล้นแค่นั้นน่ะอย่าให้ดอกล้นเยอะก็พอเลยฮะยางอะไรก็ได้ขอให้มันดีหน่อยฮะแต่อย่าให้ดอกมันล้นเพราะบางทีไปเจอน้ำมันนี่ บอกไว้เลยนะฮะอันตรายถึงชีวิตได้นะฮะ
เกือบแล้ว
ส่วนเรื่องน้ำมันเฟืองท้ายนะฮะ ถามว่าถ่ายคู่กับน้ำมันเครื่องพร้อมกันเลยได้ไหมก็ได้นะฮะมันก็ดีนะฮะแต่ถ้า ถ่ายไม่ไม่คู่กันก็ได้ฮะแต่คือน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยสองเดือนถ่ายหนหนึ่งก็ได้ฮะ หรือไม่ก็ทุกสามพันห้าร้อยโลก็ได้ฮะ หรือสองพันโลสองพันโลก็ได้แล้วแต่จะถ่ายพร้อมน้ำมันเครื่องก็ได้ หรือว่าจะถ่ายคือว่าสองเดือนถ่ายหนก็ได้แต่น้ำมันเครื่องถ่ายทุกเดือนก็ได้แล้วว่าสองพันโลนะฮะส่วนน้ำมันเฟืองท้ายนี่ก็เกินมาหน่อยไม่เป็นไรนะฮะ เกินมาสัก ถ้าน้ำมันเฟืองท้ายเกินมาสักพันโลห้าร้อยโลก็ไม่เป็นไรนะ แต่น้ำมันเครื่องนี่ต้องต้องเป๊ะนะอย่าให้ขาดนะ <laughs> เออเรื่องสำคัญเพราะน้ำมันเฟืองท้ายมันอยู่ช่วงหลังนี่ฮะมันเกี่ยวกับระบบระบบขับเคลื่อนเฟืองท้ายโดยโดยเฉพาะนะฮะ ต้องถ่ายนะฮะใครบอกว่ามีรถแล้วไม่ถ่ายไม่ถ่ายขี่อย่างเดียว เติมน้ำมันขี่อย่างเดียวพังนะฮะบอกไว้เลย <laughs> นั่งถ่ายแบบ เรื่องสายพานก็เหมือนกันนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง สายพานเนี่ย ถ้า พี ซี เอ็กซ์ สายพานขาดเนี่ย ถามว่าล้อฟรีไหม แต่ผมไม่รู้ว่า บางคนบอกไม่ฟรีนะแต่ผมประสบการณ์จริงมาแล้วคือล้อฟรีแน่นอน <laughs> สายพานเข้าไปล็อกล้อนะฮะ ล็อกล้อ เบรกกระทันหันเลยฮะเกือบล้มกลางถนนนะฮะฟรียาวกลางถนนเลยนะฮะ <laughs> ผมวิ่งมาตอนนั้นประมาณเท่าไหร่นะ ประมาณแปดสิบห้านะถือว่าไม่แรงมากนะฮะแล้วสายพานมันขาดกระทันหันฮะมันเข้าไปล็อกในในชุดชามสไลด์เนี่ยชุดข้างเนี่ย ชุดชามชุดอะไรเนี่ยพังหมดเลยนะฮะผมโดนมาเกือบหลายพันเลยนะฮะ ล็อกไม่เท่าไหร่นะล้อฟรีต่างหากเกือบล้มนะฮะสายพานนี่สำคัญเลยฮะถึงชีวิตได้นะคือพยายาม เปลี่ยนนะฮะถ้ารถมันตื้อมันสั่น หรือมันวิ่งแปลกๆเนี่ยสองหมื่นโลเนี่ย หรือว่าสองหมื่นโลแล้วคุณก็เปิดสายพานเช็คดูได้เลยนะฮะ ควรเปลี่ยนนะฮะไม่งั้นอันตรายถึงชีวิตกันเพราะว่ามันเบรกกระทันหันนะมันล็อกเข้าในแข้งนี่ฮะผมโดนมาแล้ว แล้วก็เม็ดลูกปืนชามพังหมดเลยนะฮะ เบรกกระทันหันเกือบล้ม <laughs> สายพานนี่คือหัวใจหลักอีกหนึ่งนะฮะคือสองหมื่นโลเปลี่ยนทีนะฮะ อ่า รถมือสองนี่ก็เหมือนกันนะถ้าจะซื้อรถนะฮะผมแนะนำให้ดูที่สภาพรถอย่าดูไมล์นะฮะไมล์ปรับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากแสนโลเหลือหมื่นโลทำได้ แถมยังหมื่นโลในสภาพเก่ากว่าห้าหมื่นโลแท้ด้วยซ้ำ ไมล์ห้าหมื่นโลแต่รถสภาพใหม่กิ๊บแสดงว่ารถคันนั้นไม่ย้อมแมวนะฮะหรือว่าไมล์แท้นะฮะ ต้องดูที่สภาพรถเท่านั้นนะอย่าดูที่ไมล์นะฮะเพราะเป็นหัวใจหลักเลยครับคือสภาพรถต้องใหม่ไม่มีสนิมเลยถ้าไมล์น้อยต้องใหม่เลยนะไม่มีสนิมเลยนะฮะ แต่ถ้าไมล์น้อยแล้วรถสนิมเต็มเลยเครื่องดังลั่นกัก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 เลยอย่างนั้นเรียกว่าไมล์ปรับมาแล้วนะฮะ หรือไม่รถก็ขาดน้ำมันเครื่องฮะ เออดูรถก็ดูให้เป็นนะฮะ และอีกสาเหตุหนึ่งครับน้ำในหม้อน้ำฮะถ้า น้ำในหม้อน้ำอย่าปล่อยแห้งนะเพราะว่าแห้งนี่อันตรายได้นะเพราะอันตรายยังไงรู้ไหม อันตรายอย่างใหญ่หลวงเลยครับเรื่องในหม้อน้ำเนี่ยบอกเลยว่าใหญ่หลวงมาก <laughs> ไม่ใช่ธรรมดานะถ้าน้ำในหม้อน้ำแห้งเนี่ยฮะ บอกไว้เลยนะฮะ อ่า เดี๋ยวเล่าให้ฟังแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปดูมันก่อน ทำอะไร
แกะขี้เลีย
นั่น ไม่ช่วยถ่ายคลิปแกะนั่งเล่น <laughs> อ่ะ จะมาเล่าเรื่องน้ำในหม้อน้ำใหม่นะฮะ คือถ้าน้ำในหม้อน้ำขาดเนี่ย ความร้อนขึ้น เตือนนะฮะเตือนตรงนี้มันจะเตือนก่อนนะฮะเดี๋ยวก่อน นี่ฮะมันจะขึ้นตรงนี้ฮะ เตือนนะฮะเตือนถ้าเตือนเราเรายังฝืนขี่ดื้อดังดื้อดื้อดึงขี่โดยที่เราไม่จอดนะ พยายามขี่ให้ถึงบ้านแล้วค่อยไปเติมในหม้อน้ำเอาความคิดเป็นความคิดที่ผิดมหันต์นะฮะ รู้ไหมเพราะอะไรความคิดที่ผิดมหันต์ ถ้าเครื่องร้อนแล้วคุณอย่าฝืนขี่เด็ดขาดเพราะอะไรรู้ไหม ฝาสูบคุณโก่งแน่นอน แล้วคุณต้องเปลี่ยนฝาสูบชุดใหญ่อ่า คุณคิดว่าไอ้น้ำน้ำแห้งเดี๋ยวฝืนขี่กลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวไปเติมที่บ้านก็ได้เดี๋ยวมีน้ำมันก็ไม่เป็นไรปกติแล้ว ผิดถนัดนะฮะเพราะอะไรรู้ไหม เครื่องมันร้อนมาก่อนแล้วมันขาดน้ำเนี่ยฝาสูบมันเริ่มพองพองพองแล้วคุณมาเติมน้ำใหม่เนี่ยน้ำหม้อน้ำมันจะเดือดบุ๊บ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  แล้วมันทำให้ฝาสูบโก่งแล้วฝาสูบพังได้นะฮะพังไปยันซีลปั๊มน้ำเลยฮะ มีทางเดียวถ้าไฟเตือนหม้อน้ำขึ้นว่าแดงปุ๊บคุณจอดรถทันทีนะฮะอย่าขี่เด็ดขาดเลย แล้วคุณจะเจ็บตัวไม่มากอย่างที่คิดนะฮะถ้าฝืนขี่คุณเจ็บตัวหนักแน่นอน คุณอย่าฝืนขี่นะแล้วก็ไปให้ช่างเขาดูเลยฮะหรือไม่ก็ให้ศูนย์ยกมายกไปไปเลยฮะ เอาศูนย์ยกไปเลยฮะอย่าไปฝืนขี่เด็ดขาดตอนที่หม้อน้ำแห้งนะฮะ คือเรื่องสำคัญฮะเพราะว่ามันทำให้ ฝาสูบมันโกกเวลากลับมาบ้านเนี่ยคุณมาเติมน้ำเนี่ยอ่ะน้ำแห้งไม่เป็นไรเว้ย ขี่กลับบ้านเดี๋ยวก็ถึงแล้วเดี๋ยวไปเติมน้ำใหม่อ่ะ พอคุณเติมเสร็จ มันไม่ได้อย่างที่คิดแล้วฮะมันไม่ได้ว่าจะเย็นเหมือนเดิมนะขี่ไปฝาสูบโก่งน้ำเดือดมันก็จะร้อนกว่าเดิมฝาสูบจะพังปั๊มน้ำก็เสียแล้ว แล้วมันก็จะไหลเข้าเครื่องคราวนี้ก็ยาวไปถึงเครื่องเลยฮะ ลูกสูบมีปัญหาตามมาเป็นหางว่าวเลยทีเดียวนะฮะ คือจะทำยังไงล่ะคือ ความร้อนขึ้นคุณจอดฮะคุณจอดให้เครื่องมันเย็นสนิทเลยนะฮะแล้วแล้วคุณเนี่ย โทรไปตามศูนย์มาให้ยกขึ้นไปที่ศูนย์เลยเลยฮะอ่า หรือไม่ก็จอดรถแป๊บนึงนะให้มันเย็นลงสนิทอย่าฝืนขี่เด็ดขาดนะฮะ แล้วคุณก็ลองเอาน้ำมาเติมดูตรงนั้นก่อนแล้วดูอาการว่าว่ามันจะขึ้นอีกไหมถ้าขึ้นอีกรอบนึงคุณจอดติดห้ามขี่เลยฮะรอบสองคุณจอดเลย อ่า นี่ครับผมจะสอนวิธีการเช็ครถเบื้องต้นต่างๆนะฮะ เพราะว่ามันเป็น ความรู้อย่างหนึ่งนะฮะช่วงโควิดนี่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะถ่ายคลิปไปเที่ยวไหนก็เลยถ่ายทอดความรู้ให้ชมกันนะฮะ เพราะว่ามันจะมีความรู้มากมาย ก็ผมแนะนำเรื่องเกี่ยวกับซื้อรถแล้วนะฮะเพราะว่าคนซื้อรถมือสองเนี่ยผมจะแนะนำว่าอย่าดูที่ไมล์ดูที่สภาพรถ อ่าว่าใหม่ไหมไมล์น้อยแต่สภาพเก่าก็มีไมล์เยอะแต่สภาพใหม่ก็มีฮะเพราะไมล์มันปรับกันได้นะฮะ ให้ดูสภาพรถนะฮะ มันจะได้ไม่เจ็บตัวเหมือนกันนะฮะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะก็มาถ่ายเล่นๆนะบรรยากาศดีๆก็ไปเล่าให้ฟังนะฮะ มาเล่าให้กันฟังนะฮะ อืม โอเคฮะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้ามาถ่ายกันใหม่นะฮะมานั่งบ่นให้ฟังใหม่อีกรอบนะฮะ ไม่รู้จะมีเรื่องอะไรมาบ่นต่อฮะฝากติดตามตอนต่อไปช่อง YouTube ผมนะฮะต้นมอเตอร์ไบค์พาเที่ยวนะครับขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวทุกไปเรื่อยเปื่อยนะฮะ แต่ช่วงโควิดไม่ได้เที่ยวฮะถ่ายคลิปอยู่บ้านนะ โอเคนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะไปสาลาก่อนเร็ว บ๊ายบายบ๊ายบายไปเก็บกระถินต่อไปวิ่งเข้าป่าไปเลย ไปดิ วิ่งเข้าป่าไปเก็บกระถินเร็ว